ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Victor วันนี้จะพามาดู อุปกรณ์ หัวเก๋งรถ วอลโว่
วอลโว่ เอฟ เอ็ม สิบสอง
Wow.
เอฟ เอ็ม สิบสอง ของลุง มาขอลุงเขารีวิววันนี้ ว่าจะมีอะไรบ้างไปดูกันครับ
ระบบไฟไฟหน้าเก๋งนะครับ ไฟหน้าเก๋ง อันนี้ยิงลิปล็อกสองเพลา แล้วไฟจะโชว์ฮะ ยิงลิปล็อกไฟโชว์ขึ้น ไฟโชว์ ถ้าปลดจากปลายปลดไปก็ตัดไป ถ้ายิงเกียร์ไดไฟจะโชว์นะครับ ยิงเกียร์ไดตอนนี้เกียร์ไดค้างอยู่ ถ้ากลับคืน หาย ถ้ายิงเกียร์ไดเหยียบคลัตช์โชว์ ไม่มีนะครับเรื่องน้ำมันก็ดูได้แต่แต่ผมเข้าใจยากดูน้ำมัน ตอนนี้น้ำมันในถังมีเท่าไหร่ คุณ กดรีโมทไปหาไล่ไล่ดูน้ำมัน ตอนนี้น้ำมันคุณมีเท่าไหร่ ครับ ตอนนี้น้ำมันคุณมีในถังประมาณ มันขึ้นแล้วบอกคุณเลยร้อยเหลือร้อยแปดสิบลิตรในถัง ดูยากเกเกไม่มีอะไรธรรมดาครับ เหมือนรถทั่วไปครับ เกน้ำมัน เกียร์ลม ถังลม ถังเบรก เกียร์ความร้อน รอบใหม่ รอบเครื่อง วัด น้ำมันเครื่องแค่นี้ไม่มีอะไรครับ ดูให้ ตัวนี้เวลาถ่ายน้ำมันเครื่องครับ คุณไม่ต้องไปไล่ลมไล่อะไร แค่คุณกดสวิตช์คุณมากดปุ่มนี้กึ๊บเดียว ระบบปั๊มติ๊ก มันจะทำงานของมันเอง จนกว่าไฟจะดับน้ำมันเต็ม กองน้ำมันเครื่อง น้ำมันโซล่า แล้วไฟระบบไฟจะตัดของมันเองเลยแค่นี้คุณไม่ต้องไปไล่ลมแล้ว ตาติดเลย อันนี้ไม่มีอะไรครับเรื่องนี้แอร์ แอร์ก็ธรรมดาครับ เปิดปิดเลข เลขน้ำยา เอ ซี นี่พัดลมหัวเก๋ง ตัวนี้ไอ้สวิตช์เบรกครับ เบรกหัว เบรกหัวล็อกหัว ถ้าลมลมเต็มมันมันจะดันของมันเองคลายเบรกแล้วอัตโนมัติของมัน แค่นี้ไม่มีอะไรครับ ตัวนี้ ลมดึงเบรกหางครับ เบรกหางช่วยเวลาฝนตก กันหางหัวหัวกัดหาง ตัวนี้ช่วยดึงหาง ดึงเบรกหางให้ช่วยอีกทีหนึ่งเราไม่ต้องเหยียบเบรกเพราะเหยียบเบรกถ้าฝนอันตรายมาก มันจะลื่น ประเภทหัวกัดหางหางกัดหัวเพราะคุณไปเหยียบเบรกนั่นแหละ หางไม่อยู่ หัวอยู่ก็ดันหางแล้วตัวนี้ช่วยดึงเบรกหางอย่างเดียว ช่วยดึงเบรกหาง ช่วยเยอะครับหน้าฝนอันตรายมาก
Oh my God.
โอเคครับ
ครับก็จบกันไปนะครับ อุปกรณ์ในหัวเก๋งของ Volvo รุ่นรุ่นแรกแล้วมั้งลุง
อ่า เอฟ เอ็ม สิบสอง
เอฟ เอ็ม สิบสอง ครับก็ฝากติดตาม เอ็ม อาร์ Victor ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อมีอะไรดีๆมาแนะนำกันใหม่ ครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ